สุกแล้ว ซิมเบิ่งก่อนมันเป็นจั่งใด โอ้ ควันเข้าตา เข้าท่าอยู่ ปลานิลใส่หน่อไม้ส้มครับมื้อนี้ มาเด้อ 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 จักสิเป็นจั่งใด ปลานิลเฮาสิแกง นี่หน่อไม้ส้มมาแต่บ้าน ล้างปลาก่อนครับ เฮ็ดผู้เดียว ครับ หน่อไม้ หน่อไม้นี่เราจะต้มก่อนหรือบ่ต้มก็ได้เด้อครับ จะต้มก่อนหรือไม่ต้มก็ได้ นี่ครับ ใส่น้ำใส่หยังเรียบร้อยแล้ว แกงเตาใหม่นะครับ ปลาใส่เข้าไป ปลาใส่แล้ว มันย่อยเลยปลาก็ดี ชิมเบิ่งครับบัดนี้ มา เป็นจั่งใดน้อ หน่อไม้ส้ม ฮ้อน ฮ้อน โอ้ โอ้ แซ่บ พอแล้ว พอแล้ว ใบผักใส่ ถือว่าเสร็จแล้วครับ จบ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง